สวัสดีค่ะพบกับบอสซี่ออฟชเชยลนะคะวันนี้นะคะบอสก็จะมาทำคลิปรีอคชั่นนะคะวงเอสป้านะคะ MV n e วี e v e l รนะคะซึ่งบอสก็เป็นมาอยู่แล้วนะคะซึ่งแบบรักเอสป้ามากนะคะก็เดี๋ยวจะมาดู MV มีกันนะคะอันนี้ก็น้องบอสนะคะวันนี้มาออกคลิปรีอคชั่นด้วยเนาะผมไม่เคยดูคลิปรีอคชั่นหรืออะไรทำพวกนี้มาก่อนนะครับก็ถ้าหากผู้ผิดภาพอาการอะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะครับโอเคค่ะงั้นเดี๋ยวก็ไปดูกันเลย โอเคค่ะเดี๋ยวเริ่มดูกันเลยนะหนึ่งสองสามมีทีมหลักเป็น,นอวกา,กาศแล้วคนระับเน็ตเลเวลสวยมาก วิ่งผมสั้นผมยาวนิ่งนิ่งที่นีน่นนนนสวยมากุดวาวนี่นิานนมาก ขาดสวยมากแบกบอวกาศอะหน้าสวยมากแบบผมแบบ 妈。 ความ AI มาเต้นด้วยหนึ่ง ว้าวมากก็จบแล้วนะคะกับในเลเวลนะคะก็แบบว้าวมากนี่คือแบบตกใจหนิงๆมากแบบสวยมากยังมีเขาทำออกมาดีมากเลยนะครับ โ okay, อเคค่ะงั้นวันนี้นะคะบอสกับวินนะคะก็ขอจบการรีแอคชั่น MV ในเลเวลแต่เพียงเท่านี้นะคะก็ถ้า,ถาทำานผิดพลาดไปการใดนะคะก็ต้องขออภัยด้วยตรงนีดดด้ด้วยนะคะก็จบแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีครับ